จิ้มกับ เขาเอิ้นหยังนะ น้ำพริกปลาหวาน พริกปลาหวาน
พริกหวานปลาบุรีรัมย์
เอา เอา เอา
บุรีรัมย์เผ็ด
เอา พริกปลาหวานจังได๋ดีเนี่ย โอ้ พริกปลาหวานนี่ยังมาเนี่ย เอา พริกปลาหวาน พู้น ถ้วยขวมก็ยังบ่ออกอยู่ โอ้ย ขวมถ้วยก็ยังบ่ออกอยู่ พริกปลาหวานยังว่าแบบนี้วะ ผู้ใดเฮ็ดวะเนี่ย โอ้ย ตาย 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 นิ้วจกก็บ่ลง แฮง เฮ็ดพริกปลาหวานนี่ยังวะ มันสิได้เลียเอาบ่ซะเนี่ย โอ้ย ตายแล้วพี่น้องเอ้ย พริกปลาหวานจกก็บ่ลง แข็งโป๊ก โอ้ เจ้า กินแต่มะม่วงซื่อๆ ก็ได้วะ เบิดเท่านั้นแล้ว พี่น้องเอ้ย